ค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พบกับจินนี่อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะจินนี่ก็จะพามาชมรถกระบะยกสูงหล่อๆคันนี้เลยนะจ๊ะ เป็นตัว Isuzu D-Max All New เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นั่นเองนะคะสำหรับโฉมนี้จะเป็นโฉมตัว Space Cab นะคะ หรือแคปเปิดได้นั่นเองนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาเบาๆไม่แพงมากนะคะคุณลูกค้าคันนี้นะคะ ราคาตั้งจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดี คันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้า ผ่อนอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด บาท นาน เจ็ด ปีเลยนะคะ คุณลูกค้า ส่วนลูกค้าที่ไม่มีประวัติเครดิตนะคะ จินนี่บอกก่อนว่าเปิดดาวน์อยู่ที่อ่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะ แต่การที่ท่านเปิดดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะท่านจะผ่อนอยู่เดือนละ แปดพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท นาน เจ็ด ปีเช่นกันนะคะ คุณลูกค้า ส่วนลูกค้าที่เป็นอาชีพอิสระนะคะ ใสๆ ไม่เคยมีประวัติการผ่อนอะไรเลยนะคะ เป็นอาชีพอิสระรับเงินสดไม่เดินบัญชีนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะคะ แต่ว่าเข้ามาคุยกันเป็นเคส by เคสดีกว่านะคะ อาจจะต้องเข้าเงื่อนไขในส่วนของดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ คุณลูกค้านะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กจากโรงงานเลยนะคะทาง วี แปดสิบแปด ของเรานะคะ ได้ใส่ยางใหม่ให้นะคะ เป็นยางใหม่โยโกฮาม่าแท้เลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีบันไดเหยียบขึ้นเหยียบลงง่ายสะดวกในการขึ้นลงด้วยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในส่วนของกระบะแม็กเลเนอร์นะคะ ทาง วี แปดสิบแปด ของเราได้ทำการเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าใหม่นะคะ เป็นของขวัญของชำร่วยเป็นกำไรให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ และก็ในส่วนของอ่า กันชนท้ายนะคะ เราก็ติดบันไดให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าก็ง่ายและสะดวกต่อการขึ้นลงเช่นกันนะคะ รุ่นนี้เป็นโฉม Z เลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะ มือจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตามไปดูภายในกันนะคะ ส่วนคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจนะคะ ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเราได้นะคะ ซื้อรถกับ วี แปดสิบแปด ซื้อรถกับจินนี่ได้ทุกคันเลยนะคะ ที่จินนี่ทำคลิปนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่มีเงินอ่าเดินบัญชีนะคะ เป็นอาชีพรับสดก็สามารถซื้อรถกับเราได้ แต่เข้ามาปรึกษากันเคส by เคสนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สอง สี่ เก้า หนึ่ง หก นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ให้คำปรึกษาก่อนการซื้อรถก่อนการยื่นเอกสารทุกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ จินนี่นะคะ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ช่วยคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าอยากได้รถจินนี่ก็อยากขายรถนะจ๊ะคุณลูกค้า โปรโมชั่นดีๆ ต้องซื้อกับเซลล์จินนี่นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของจินนี่ด้วยนะคะ รับรองว่าของแจกของแถมโคตรคุ้มอ่ะ บอกได้เลยคุณลูกค้า คันนี้เป็นเกียร์กระปุกจ้า เป็นเกียร์กระปุกนะ ขับง่ายนะคะ คุณลูกค้าประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย cc นั่นเองนะคะ ส่วนเบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่อย่างดีสีเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าเบาะใหม่สะอาดไม่มีขาดไม่มีชำรุดอย่างแน่นอนนะคะ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะ หรือคุณลูกค้ามองหาเป็นรถรุ่นอื่นอยู่นะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะคะในเพจ Facebook นะคะของจินนี่และติดตามทางช่องช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ทั้งทั้งสองช่องทางเลยนะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย